ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Undertale Alternative Universe Story ในตอนของ The Multiverse Rescue ในเวอร์ชันที่จะอัปเดตเรื่องราว แล้วก็นำเรื่องราวเก่าๆที่เคยเล่าไปมาเล่าใหม่ให้ฟังกันอีกรอบ จากสาเหตุที่ว่าวิดีโอเก่านั้นค่อนข้างจะเล่าไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่ ส่วนตัวคิดว่าเป็นแบบนั้น แล้วก็วิดีโอที่เพิ่งลงไปเมื่อวันพุธเนี่ยก็ขอยกเลิกไปก่อน จากสาเหตุที่ตอนทำวิดีโอมันรีบไปหน่อย จึงทำให้เนื้อหาของวิดีโอนั้นเกิดความผิดพลาด พร้อมกับมันพลาดไปหลายจุดมากเกินไป เพราะฉะนั้นก็ขอเก็บวิดีโอนั้นไว้ก่อน ไว้ในเรื่องของคาเฟ่ฟิกมันอัปเดตเมื่อไหร่ เราจะเอามาเล่ากันอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วขอกราบขออภัยณที่นี้ เอาล่ะ มาเริ่มเรื่องราวของ Multiverse Rescue กันเลย เปิดเรื่องราวของจักรวาล Multiverse Rescue เมื่อเออร์เลอร์แซนมีแผนการร้ายในการลบล้างจักรวาลต่างๆที่มีอยู่ เพื่อที่จะทำให้จักรวาลทั้งหมดนั้นกลับคืนสู่ความว่างเปล่า และฉากก็ตัดไปยังทางด้านของคลาสสิกแซนที่เขานั้นได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในเส้นเวลาของ True Pacific โดยที่ไม่ลืมถึงการกระทำของฟิกทั้งการฆ่าพาเบลัสและเหตุการณ์ genocide ถึงแม้ว่าทางด้านของฟลิกจะบอกกับแซนไปว่าเธอนั้นไม่คิดจะทำให้มันเกิดขึ้นมาเป็นครั้งที่สองแต่ดูเหมือนว่าแซนคลาสสิกนั้นก็ยังไม่เชื่อใจ เพราะเหตุการณ์ที่ผ่านมานั้นมันก็ไม่ต่างกับเดจาวูซะเท่าไหร่ ด้วยปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างแซนและฟลิก มันเลยทำให้ฟลิกหนีไปร้องไห้อยู่คนเดียว ซึ่งมันก็เข้าแผนของเออร์เลอร์แซนไปอย่างดี ในระหว่างที่ฟลิกนั้นกำลังโศกเศร้าก็ได้มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมา เสียงนั้นก็คือเออร์เลอร์แซนที่เขานั้นคอยจับตาดูฟลิกอยู่นั่นเอง และในเมื่อฟลิกไม่มีคนคุ้มกันแบบนี้ เลยทำให้เออร์เลอร์แซนสามารถลักพาตัวฟลิกจากยูทีไปได้อย่างง่ายดายซึ่งแน่นอนว่าแซนคลาสสิกนั้นพยายามตามหาจนกระทั่งได้ยินเสียงกรีดร้องของเธอ แน่นอนว่าแซนยูทีนั้นพยายามต่อสู้กับเออร์เลอร์แซนรวมทั้งพวกแซนจากด้านมืด ไม่ว่าจะเป็นเฮอร์เลอร์หรือเมอร์เดอร์แซนแน่นอนว่าแซนคลาสสิกนั้นไม่สามารถสู้ได้เลย จนทำให้ฟลิกนั้นถูกลักพาตัวไป ส่วนทางด้านแซนคลาสสิกที่ได้รับบาดเจ็บนิดหน่อย ก็เริ่มคิดหาวิธีที่จะช่วยฟลิกให้ได้ แต่มันก็ไม่มีอะไรที่สามารถข้ามมิติได้เลย จนกระทั่งความหวังของเขาได้ปรากฏขึ้น ink sans และเหล่าพวกพ้องจากอันเดอร์สวับบลูเบอรี่แซนและพาเบลัสอันเดอร์สวับทั้งสามได้ปรากฏตัวต่อหน้าแซนยูทีพร้อมทั้งแนะนำตัว บวกกับพยายามเล่าเรื่องราวถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น บุคคลสำคัญของจักรวาลอันเดอร์สวับนั้นถูกลักพาตัวไปนั่นก็คือคาร่าเธอนั้นถูกจับตัวไปโดยฝีมือเออร์เลอร์แซนโดยที่เออร์เลอร์แซนมีแผนการร้ายในการทำลายล้างจักรวาลนั่นก็คือ การรวบรวมตัวเหล่าเด็กมนุษย์ที่มีพลังปฏิภาณที่แข็งแกร่งของแต่ละจักรวาลมารวมกัน และใช้พลังของพวกเธอเหล่านั้นในการรีเซ็ตจักรวาลทั้งหมด หลังจากที่แซนยูทีได้รับฟังเช่นนั้น จากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น มันทำให้แซนยูทีนั้นยืนยันได้ว่าพวกเขาเหล่านี้ไม่ได้โกหก และเตรียมพร้อมที่จะเดินทางกับกลุ่มของ ink sans เพื่อที่จะช่วยฟลิกกลับมาให้ได้ ตัดไปทางด้านของฟลิกยูทีเธอนั้นถูกกักขังไว้ในมิติแห่งความว่างเปล่า ที่เออร์เลอร์แซนนั้นอาศัยอยู่ พร้อมกับพวกพ้องบางส่วนที่ถูกจับตัวมาด้วย ทั้งอลิซาและคาร่าของอันเดอร์สวับหลังจากที่จับตัวฟลิกยูทีมาได้ เออร์เลอร์แซนก็ได้ดำเนินแผนการขั้นต่อไป นั่นก็คือการจับตัวฟิกจากจักรวาลฟลาเวอร์เฟลซึ่งก่อนที่จะเริ่มภารกิจเจ้าดัสกับเจ้าเฮอร์เลอร์แม่งก็มีการทะเลาะกันอยู่เล็กน้อยพร้อมกับมุกของชื่ออลิซาว่าแม่งชื่อ Fresh Meat หรือก็คือเนื้อสดๆก่อนที่จะถูกเออร์เลอร์แซนลากตัวมาทำภารกิจเดี๋ยวนี้และฉากก็ตัดไปทางด้านของพวกแซนยูทีในระหว่างที่กำลังเดินทางไปยังมิติต่อไปink sans ก็ได้รักษาบาดแผลให้กับแซนยูทีเพื่อให้เขาพร้อมกับการต่อสู้และเมื่อพวกเขานั้นมาถึงก็พบว่ามิติของฟลาเวอร์เฟลเหมือนจะมีการต่อสู้นั้นเกิดขึ้นนั่นก็คือพวกเออร์เลอร์แซนมาถึงที่นี่ก่อนก้าวหนึ่งและสามารถจับตัวฟิกของฟลาเวอร์เฟลไปได้ควบคู่กับฟลาเวอร์เฟลแซนที่ได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้แซนยูทีพยายามขัดขวางแผนการของเออร์เลอร์แซนโดยการกระโดดตามเข้าไปด้วยเขานั้นเข้าโจมตีใส่ดัสแซนและพบว่าไอเชี่ยแม่งต่อยไม่เข้าและก็ถูกพวกเออร์เลอร์แซนและเฮอร์เลอร์โจมตีสวนกลับทำให้แซนคลาสสิกกระเด็นออกจากประตูวาร์ปและตกไปยังมิติของจักรวาลเอ็กโคเทลมิติที่มีจีแซนอยู่นั่นเองซึ่งในระหว่างที่แซนยูทีนั้นกำลังตกไปยังมิติของเอ็กโคเทลเขานั้นก็รู้สึกสิ้นหวังเป็นอย่างมากที่จะช่วยเหลือฟิกกลับมาให้ได้จนกระทั่งเขานั้นตื่นขึ้นมาอีกครั้งก็พบว่าเขานั้นอยู่ในอ้อมกอดของฟิกจากจักรวาลเอ็กโคเทลพร้อมกับความตกตะลึงของแซนยูทีอีกนิดหน่อยเพราะว่าทำไมฟิกมันสาวได้ขนาดนี้วะแต่ไม่ทันได้ทำอะไรก็ถูกจีแซนนั้นเข้ามาขัดจังหวะเสียก่อนเขานั้นเข้าโจมตีใส่คลาสสิกแซนด้วยความเข้าใจผิดมันเลยทำให้คลาสสิกนั้นต้องพยายามอธิบายให้จีแซนนั้นเข้าใจแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่สำเร็จเลยทำให้เอ็กโคฟิกนั้นรู้สึกไม่พอใจแล้วก็ตบหัวจีแซนไปหนึ่งทีแล้วบอกว่านั่นนายกำลังฆ่าแซนคลาสสิกอยู่นะโว้ยจนมันทำให้ทั้งสองคนนั้นทะเลาะกันทั้งจีแซนและเอ็กโคฟิกและในระหว่างที่แซนยูทีกำลังเฝ้ามองอยู่นั่นเองเขานั้นก็ถูกใครบางคนเข้าโจมตีเด็กคนนั้นก็คือฟิกจากอันเดอร์เฟลด้วยสาเหตุที่ฟิกจักรวาลอันเดอร์เฟลเธอนั้นกลัวเฟลแซนไปอย่างมากจนมันทำให้เธอมองแซนยูทีเป็นเหมือนเฟลแซนแล้วก็เข้าโจมตีเพื่อป้องกันตัวแต่ทว่าแม่งคือการเข้าใจผิดและฉากก็ตัดไปทางด้านของพวกเออร์เลอร์แซนพวกเขานั้นนำตัวฟิกจากจักรวาลฟลาเวอร์เฟลมากักขังเอาไว้รวมกันและเริ่มต้นแผนการขั้นต่อไปพร้อมกับด่าทอพวกเฮอร์เลอร์และเมอร์เดอร์แซนหรือก็คือดัสแซนโดยสาเหตุที่พวกแม่งทะเลาะกันตลอดทางเลยทำให้แผนแม่งเกือบพลาดเออร์เลอร์แซนเลยจำเป็นที่ต้องหาพรรคพวกมาเพิ่มและกลุ่มคนที่เออร์เลอร์แซนนั้นชวนมาได้แก่ด็อกเตอร์แกสเตอร์ที่มีชื่อว่าแมดด็อกเตอร์ผู้บ้าคลั่งคนต่อมานายเมแซบุรุษผู้เป็นตัวแทนของฝันร้ายและอีกคนหนึ่งที่พวกเรานั้นคุ้นเคยกันดีนั่นก็คืออันเดอร์เฟลแซนพร้อมกับจีโนแซนด้วยอีกคนโดยที่ขอใบ้เอาไว้ว่าพวกจีโนกับอันเดอร์เฟลแซนพวกเขานั้นต้องการที่จะปกป้องจักรวาลของตัวเองให้ได้เลยจำเป็นที่จะต้องเข้าร่วมกับเออร์เลอร์แซนอย่างไม่เต็มใจและในอนาคตเฟลแซนและจีโนแซนพวกเขานั้นจะกลายเป็น impostor ของกลุ่มเออร์เลอร์แซนแต่ไม่ใช่ตอนนี้ตัดไปทางด้านของพวก ink sans พวกเขานั้นคิดหนักเป็นอย่างมากว่าจะช่วยแซนยูทีอย่างไรพร้อมกับทำการปลอบใจฟาเวอร์เฟลแซนเพื่อให้เขานั้นหายจากอาการโศกเศร้าและได้ชวนเข้าร่วมกลุ่มเพื่อที่จะช่วยเหลือฟิกทุกคนออกมาให้ได้และฉากก็ตัดไปอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ไปทางด้านของพวกแซนยูที ณตอนนี้เขานั้นได้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ถูกฟิกจากอันเดอร์เฟลนั้นฟาดหัวไป ด้วยอาการสับสนมันเลยทำให้แซนยูทีนั้นเข้าไปโอบกอดฟิกจากจักรวาลอันเดอร์เฟลในทันที พร้อมกับมันทำให้เธอนั้นร้องไห้ขึ้นมา ซึ่งแซนยูทีก็พยายามปลอบใจเธออยู่นานจนกระทั่งพวกจีแซนนั้นได้เข้ามาพูดคุยด้วย และเมื่อไรที่พวกแซนนั้นมารวมตัวกัน มันต้องมีการเล่นมุกขึ้นมาอย่างแน่นอน แซนยูทีนั้นเขาเล่นมุกประจำตัวของตัวเอง ส่วนทางด้านของจีแซนแม่งจะออกเป็นมุกจีบสาวหน่อยๆ ที่มันทำให้เอโคฟิกนั้นเกิดอาการเขินอายเป็นอย่างมาก และด้วยความรู้สึกที่ดีต่างๆนั้นได้เกิดขึ้น มันได้กลายเป็นเหมือนตัวเชื่อมมิติ ที่สามารถทำให้ดีมแซนสามารถเดินทางข้ามมิติมาได้ ดีมนั้นสัมผัสความรู้สึกดีๆที่เกิดขึ้นได้เลยทำการมุ่งหน้ามา และก็ได้พบเจอกับพวกแซนยูทีณตอนนี้ดีมแซนนั้นก็ได้พบเจอกับปัญหาเดียวกันกับพวกแซนยูทีถึงแม้โลกของดีมแซนนั้นจะไม่มีฟิกอยู่ก็ตาม แต่ทว่าคนที่ทำให้ไนท์แมร์แซนนั้นเปลี่ยนไปนั่นก็คือเออร์เลอร์แซนที่มายื่นข้อเสนอต่างๆให้กับไนท์แมร์แซนให้เขานั้นเข้าร่วมกลุ่ม และเริ่มต้นแผนการทำลายล้างจักรวาลมันเลยทำให้ดีมแซนนั้นต้องช่วยพี่ชายของเขาออกมา ได้หยุดยั้งแผนการร้ายของเออร์เลอร์แซนให้ได้ และด้วยเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมานั้น มันทำให้จีแซนนั้นรู้สึกไม่พอใจเลยทำให้เขานั้นขอตัวไปนั่งเงียบๆอยู่คนเดียว โดยที่มีเอ็กโคฟิกนั้นเดินตามไปด้วย สาเหตุนั่นก็เพราะว่าจีแซนนั้นรู้สึกกังวลและเป็นห่วงฟิกเป็นอย่างมาก จากเรื่องเลวร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นภายนอกจักรวาลของเขาเอง ซึ่งความกังวลเหล่านี้มันเลยทำให้เขานั้นรู้สึกเครียดนิดหน่อยรวมทั้งความรู้สึกเก่าๆที่ย้อนกลับมา แต่โชคยังดีที่เขานั้นมีฟิกอยู่ข้างกาย เธอนั้นปลอบใจจีแซนและบอกให้จีแซนนั้นอย่าละทิ้งความหวัง จีแซนกับเอ็กโคฟลิกถือว่าเป็นคู่ที่รักกันเป็นอย่างมากแน่นอนว่ามันต้องมีฉากโรแมนติกเกิดขึ้น แต่ทว่าในระหว่างที่ทั้งสองนั้นกำลังสวีทกันอยู่นั่นเอง ก็ถูกเดอะแมสแกสเตอร์เข้าโจมตีเดอะแมสแกสเตอร์หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือแมสนักวิทยาศาสตร์ที่บ้าคลั่งเขานั้นได้แนะนำตัวให้กับพวกจีแซนก่อนที่จะเริ่มต้นแผนการเข้าโจมตีและลักพาตัวฟิก แต่ทว่าก็ถูกแซนคลาสสิกนั้นขัดจังหวะเสียก่อน แซนยูทีตั้งใจจะปกป้องฟิกของจักรวาลเอ็กโคเทลเช่นกัน จนกระทั่งจีโนแซนได้ปรากฏตัวออกมาอีกคนหนึ่ง จีโนที่เข้าร่วมกับกลุ่มของเออร์เลอร์แซนเขานั้นได้เริ่มต้นทำภารกิจของเออร์เลอร์นั่นก็คือการลักพาตัวฟิก แต่ทว่าเขานั้นได้เห็นแซนยูทีพอดี พร้อมกับคิดค้นแผนที่เขานั้นจะใช้หักหลังเออร์เลอร์แซน แต่ก่อนหน้านั้นเขานั้นจำเป็นที่จะต้องหลอกพวกเออร์เลอร์แซนเสียก่อน โดยการเข้าต่อสู้กับแซนยูทีและฉากก็ตัดไปทางด้านของดีมแซนที่กำลังคุ้มกันอันเดอร์เฟลฟิกอยู่จากน้ำมือของไนท์แมร์แซนที่มาตามล่าฟิกด้วยเช่นกัน การต่อสู้ของสองพี่น้องได้เริ่มต้นขึ้น พร้อมกับความพยายามของดีมที่จะดึงตัวไนท์แมร์แซนกลับมาเป็นคนดีอีกครั้งให้ได้ พร้อมกับฉากที่ตัดไปทางด้านการต่อสู้ของแซนยูทีที่เริ่มต้นขึ้นแล้ว แซนยูทีพยายามต่อสู้กับจีโนแซนให้ได้ แต่เขานั้นก็ไม่สามารถชนะตัวเองที่มาจากเส้นเวลาในอนาคตของเส้นเวลาเจโนไซด์ได้ ก่อนที่จีโนแซนนั้นจะเริ่มต้นแผนการลากตัวแซนยูทีนั้นมาพูดคุย โดยหลอกแกสเตอร์ว่าแม่งจะไปสู้1 ต่อ 1อะนะ จีโนแซนเขานั้นไม่ตั้งใจจะต่อสู้กับแซนยูทีอยู่แล้ว เขานั้นต้องการจะเริ่มต้นแผนการช่วยเหลือฟิกออกมาจากน้ำมือของเออร์เลอร์เพราะฟิกของเขาเองก็ถูกจับตัวไปแล้วเช่นกัน ใจจักรวาล After Tale จีโนนั้นเคยพบเจอกับแซนยูทีมาหลายต่อหลายครั้ง เลยทำให้เขานั้นเชื่อใจในตัวเพื่อนเก่าของเขาเอง นั่นก็คือคลาสสิกแซนว่าคลาสสิกแซนหรือก็คือแซนยูทีต้องช่วยฟิกออกมาให้ได้ และฉากก็ตัดไปอีกครั้งหนึ่งไปทางด้านของพวกฟิกณตอนนี้ฟิกของจักรวาลฟลาเวอร์เฟลนั้นกำลังจะตาย จากโรคภัยไข้เจ็บที่ทำให้เธอนั้นมีดอกไม้ขึ้นมาตามตัว ซึ่ง Flower Fail ฟิกนั้นก็ขอร้องให้แซนนั้นมาช่วยเธอ พาเธอกลับไปยังสวนดอกไม้ เพราะในตอนนี้เธอนั้นกำลังจะตาย แต่ก็โชคยังดีที่ได้ฟิกจากจักรวาล After Tale เธอนั้นเป็นฟิกเพียงคนเดียวที่มีพลังมากพอที่จะยื้อชีวิตของฟิกจาก Flower Fail ไว้ได้ และบทสนทนาของเหล่าฟิกก็ได้เริ่มต้นขึ้น แต่ละคนก็ได้แนะนำตัวพร้อมกับเล่าเรื่องราวของตัวเอง รวมทั้งคอฟิกที่ถูกจับตัวไว้ที่นี่ด้วยเช่นกัน เธอนั้นถูกเออร์แซนตรึงร่างเอาไว้ เลยทำให้ไม่สามารถขยับตัวได้หรือใช้พลังได้ ณตอนนี้คอฟิกเองก็ได้เล่าเรื่องราวของตัวเองให้ฟังเช่นกัน โดยที่พวกเธอทุกคนนั้นก็ไม่มีแผนการที่จะแหกคุกนี่ออกไปได้เลยแม้แต่คนเดียว ซึ่งในระหว่างที่พวกฟิกนั้นกำลังไร้ซึ่งความหวัง ก็ได้ฟิกจากจักรวาล After Tale นี่แหละเป็นคนปลอบใจ พร้อมบอกทุกคนว่าแซนของเธอนั้นมีแผนการที่จะช่วยพวกเราออกไป นั่นก็คือจีโนแซน ณตอนนี้พวกเราทำได้เพียงแค่เชื่อมั่นในตัวจีโนแซนเพียงเท่านั้น และเหล่าแซนคลาสสิกที่กำลังจะมาช่วยพวกเธอ ซึ่งในระหว่างที่พวกฟิกนั้นกำลังดีใจกันอยู่นั่นเอง คาร่าที่รู้สึกแปลกใจว่าทำไมอลิซานั้นถึงเงียบไป เธอนั้นได้หันไปมองอลิซาและพบว่าอลิซานั้นกำลังถูกเมอร์เดอร์แซนนั้นจ้องมองอยู่ เขานั้นรู้ว่าอลิซานั้นไม่ใช่ฟิก รวมทั้งพลังของเธอเองก็ไม่ใช่ Determination เพราะดวงวิญญาณของอลิซานั้นไม่ใช่สีแดง เมอร์เดอร์แซนเขานั้นตั้งใจจะฆ่าอลิซาทิ้ง แต่ก็ถูกคาร่านั้นขัดขวางไว้เสียก่อน ด้วยใบหน้าของคาร่าจากจักรวาลอันเดอร์สวับที่มันเหมือนกับคาร่าของจักรวาลของเขาเอง เมอร์เดอร์แซนได้เข้าโจมตีใส่คาร่าของอันเดอร์สวับและฉากก็ตัดไปอีกครั้งหนึ่ง ตัดไปทางด้านของจีโนแซนและแซนคลาสสิก ณตอนนี้ทั้งสองได้พูดคุยถึงแผนการที่จะช่วยเหลือฟิกออกมาให้ได้ โดยที่จีโนแซนนั้นจะเตรียมว่าเขานั้นจะฟังตัวร้าย และจะเดินทางกลับไปพร้อมกับเออร์เลอร์แซนและหาจังหวะที่พวกเออร์เลอร์นั้นเผลอช่วยเหลือฟิกออกมาจากกรงขัง และให้พวกแซนยูทีนั้นตามมาสมทบ และเมื่อทั้งสองคนนั้นเตรียมบทกันเสร็จแล้ว ก็ได้ปล่อยแซนยูทีให้ไปช่วยเหลืออันเดอร์เฟลฟิกที่กำลังจะถูกตามล่าโดยฝีมือของไนท์แมร์แซนยูทีได้เข้าไปช่วยเหลือเฟลฟิกก่อนที่จะพบว่ามีคนคนหนึ่งเข้าโจมตีเขาด้วยเช่นกัน คนคนนั้นก็คืออันเดอร์เฟลแซนเขานั้นได้เข้าโจมตีใส่แซนคลาสสิกควบคู่กับการปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งของจีโนแซนที่ได้เริ่มต้นบทที่เตรียมกันเอาไว้แซนยูทีเลือกที่จะไม่ต่อสู้กับจีโนและเฟลแซนแล้วก็ได้ทำการวิ่งหนีแซนยูทีเขานั้นได้ teleport หาที่ปลอดภัย เพื่อที่จะใช้ซ่อนตัวฟิกจากจักรวาลอันเดอร์เฟลแต่ทว่าณตอนนี้เขานั้นเริ่มไร้ซึ่งเรี่ยวแรงจากการต่อสู้กับจีโนแซนในการวิ่งหนีจากเฟลแซนมันทำให้แซนยูทีนั้นเริ่มหมดแรงและทำให้เขานั้นสลบไป และในโลกแห่งความฝัน เขานั้นได้ฝันร้ายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขานั้นถูกฟิกนั้นฆ่าตาย ก่อนที่เขานั้นจะรู้สึกตัวขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง และพบว่าฟิกนั้นอยู่ในอ้อมกอดของเขาเอง แต่ทว่าฟลิกที่อยู่ในอ้อมกอดของเขานั้นเป็นฟิกที่ตายไปแล้ว ฝีมือนั่นก็คือแซนยูทีจาก timeline Genocide ที่อยู่ในความฝัน แซนใน Genocide นั้นมีเป้าหมายนั่นก็คือการฆ่าฟิกและไม่ให้ฟิกหวนคืนกลับมาอีกครั้ง โดยที่มันไม่ใช่ความปรารถนาที่แท้จริงของแซนยูทีเลยแม้แต่นิด แต่โดยเหตุการณ์ต่างๆพร้อมกับภาพที่เลวร้ายที่อยู่ภายในความฝัน มันเลยทำให้แซนยูทีนั้นจิตตกและไร้ซึ่งความหวัง จนกระทั่งเขานั้นถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง โดยฝีมือของดีมแซน ในตอนนี้แซนคลาสสิกหลุดพ้นจากฝันร้ายที่เกิดขึ้น พร้อมกับหันไปมองทางด้านของฟิกจากจักรวาลอันเดอร์เฟลณตอนนี้เฟลฟิกนั้นกำลังโศกเศร้าเป็นอย่างมากเพราะฟาวีถูกไนท์แมร์แซนจับตัวไป ส่วนทางด้านของจีแซน เขานั้นรู้สึกผิดเป็นอย่างมากที่ไม่สามารถช่วยเหลือฟิกได้ และมาระบายอารมณ์กับแซนยูทีโดยที่แซนยูทีนั้นก็ได้ถามเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นจากดีมแซน ดีมแซนนั้นเล่าให้ฟังว่าเขานั้นพยายามปกป้องฟิกและแซนยูทีจากน้ำมือของไนท์แมร์ก่อนที่ฟิกจากเอ็กโคเทลนั้นจะมาช่วยเหลือพวกเขาอีกทีหนึ่ง โดยการล่อไนท์แมร์ให้เอาหนวดของตัวเองนั้นจุ่มลงไปในทรายดูดเลยทำให้สามารถยื้อเวลาจากไนท์แมร์แซนไปได้ ส่วนเรื่องที่ว่าทำไมวอเตอร์ฟอลนั้นถึงมีทรายดูดนั่นก็เพราะว่าจักรวาลเอ็กโคเทลเป็นจักรวาลที่ได้รับผลกระทบจากการระเบิดของ core มันเลยทำให้ภูมิประเทศภายในจักรวาลเอ็กโคเทลนั้นบิดเบี้ยวไปด้วย ส่วนทางด้านของจีแซนเขานั้นเผชิญหน้ากับแมสแกสเตอร์แต่ทว่าเขานั้นไม่มีพลังมากพอที่จะสังหารแมสแกสเตอร์ได้ แล้วก็ถูกแมสแกสเตอร์นั้นเล่นงานกลับมา ในระหว่างที่จีแซนนั้นกำลังพลาดท่า ก็ได้ฟิกนี่แหละเข้ามาช่วยเหลือ เธอนั้นตะโกนบอกให้แมสแกสเตอร์ปล่อยตัวจีแซนซะ แต่ทว่าเธอนี่แหละเป็นคนติดกับดักของแมสแกสเตอร์เข้าเต็มๆ เขานั้นรอจังหวะที่จะจับตัวฟิก และในที่สุดเขานั้นก็ทำสำเร็จ หลังจากนั้นไม่นานไนท์แมร์แซนก็หลุดพ้นพันธนาการจากบ่อไซดูดพร้อมกับมารวมตัวกับพวกแมสแกสเตอร์จีโนแซนได้บอกทุกคนว่าตอนนี้หมดเวลาแล้วถึงเวลากลับไปยังฐาน ส่วนทางด้านเฟลแซนเอง เขานั้นต้องการจะจับตัวฟิกกลับไปด้วยเช่นกัน แต่ทว่าก็ถูกฟาวี่นั้นขัดจังหวะเสียก่อน จนทำให้เฟลแซนนั้นต้องจับตัวฟาวี่ไปแทน สถานการณ์ในตอนนี้ทุกคนนั้นเริ่มรู้สึกสิ้นหวัง เพื่อนและบุคคลที่รักถูกจับตัวไปทำให้พวกแซนยูทีเริ่มรู้สึกสิ้นหวัง และไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไป จนกระทั่งความหวังได้ปรากฏขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ink sans สามารถหามิติของเอ็กโคเทลจนเจอ และได้รีบ teleport มายังที่แห่งนี้ ถึงแม้มันจะสายไปเสียแล้ว แต่ไม่ว่าอย่างไร ทุกคนอย่าเพิ่งยอมแพ้ ink sans ในตอนนี้เขานั้นค้นพบฐานลับของเออร์เลอร์แซนเรียบร้อยแล้วและเตรียมพร้อมภารกิจที่จะไปช่วยเหลือทุกคนออกมา หลังจากนั้นฉากก็ตัดไปทางด้านของพวกเออร์เลอร์แซน ณ ตอนนี้เออร์เลอร์นั้นรู้สึกหงุดหงิดเป็นอย่างมาก ที่ดูเหมือนว่าไม่มีใครสามารถจับตัวฟิกกลับมาได้เลย แต่ช้าก่อนแมสแกสเตอร์สามารถจับตัวฟิกกลับมาได้ และก็เอาตัวเธอนั้นกลับไปขังรวมกับฟิกคนอื่นๆ ส่วนทางด้านของฟิกยูทีเธอนั้นได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีของเมอร์เดอร์แซน เพราะว่าฟิกนั้นได้เข้าไปช่วยเหลือคาร่าจากการโจมตีของเมอร์เดอร์มานั่นเอง ในระหว่างที่คาร่าและอาริซานั้นกำลังสิ้นหวัง โชคยังดีที่ฟิกจากจักรวาลเอ็กโคเทลเธอนั้นมีอาหารติดไม้ติดมือมาด้วย นั่นก็คือลูกอม ลูกอมที่สามารถช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตนั่นเอง ในระหว่างที่พวกฟิกนั้นกำลังรักษาตัวกันอยู่ จีโนแซนก็เฝ้ามองอยู่อย่างเป็นห่วง เขานั้นกำลังรอจังหวะที่จะช่วยเหลือฟิกออกมาให้ได้ ส่วนทางด้านของอันเดอร์เฟลแซนเขานั้นสามารถจับตัวฟาวี่กลับมาได้ โดยที่ได้มีการพูดคุยสนุกสนานกับเฮอร์เลอร์แซนก่อนที่จะถูกขัดจังหวะโดยเมอร์เดอร์ที่ขออาสาเป็นคนเอาฟาวี่ไปดูแลแทน ซึ่งจริงๆแล้วเจ้าเมอร์เดอร์ไม่ต้องการจะฆ่าฟาวี่ทิ้งนั่นแหละ หลังจากนั้นกลุ่มของเออร์เลอร์แซนก็ได้เริ่มต้นการออกตามล่า พวกเขานั้นต้องการให้ใครสักคนมาเป็นคนเฝ้าพวกฟิกเอาไว้ ซึ่งจีโนแซนก็ขออาสา ซึ่งแน่นอนว่าเออร์เลอร์แซนนั้นไม่เชื่อใจในตัวของจีโนแซนแน่ๆ เพราะจีโนนั้นไม่สามารถฆ่าฟิกได้ แต่ทว่าจีโนก็ตอบกับเออร์เลอร์ไปว่า นายแน่ใจเหรอ ฉันคือคนที่ผ่านเหตุการณ์ genocide จนเป็นบ้าเลยนะ และเมื่อเออร์เลอร์แซนได้ยินเช่นนั้น มันเลยทำให้เขานั้นยอมปล่อยให้จีโนแซนเป็นคนเฝ้ากรงขังนี้แทน แต่แล้วทุกอย่างก็เข้าตามแผนของจีโน จีโนนั้นเริ่มเข้าไปพูดคุยกับฟิกทุกคน พร้อมกับรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่ฟิกของเขานั้นปลอดภัย ก่อนที่เขานั้นจะถูกโจมตีจากด้านหลัง โดยฝีมือของอินเซนิตี้แซน แซนผู้บ้าคลั่ง ในระหว่างที่จีโนนั้นกำลังรับมือกับอินเซนิตี้แซนอยู่นั่นเอง เขานั้นก็ถูกโจมตีจากด้านหลังอีกครั้งหนึ่ง โดยฝีมือของเมอร์เดอร์แซน เมอร์เดอร์แซนนั้นคอยจับตาดูจีโนแซนอยู่ตลอด มันเลยทำให้เขานั้นรู้ว่าจีโนนั้นคือผู้ทรยศ แต่ในระหว่างที่จีโนแซนนั้นถูกควักวิญญาณออกมา ฟิกก็ได้พยายามขอร้องให้เมอร์เดอร์ปล่อยตัวจีโนแซนไปเสีย แต่ทว่ามันกลับกลายเป็นว่าฟิกจาก After Tale กำลังจะถูกเมอร์เดอร์แซนนั้นเล่นงาน โดยลมหายใจสุดท้ายของจีโนแซนที่พยายามขัดขวางเมอร์เดอร์ให้ถึงที่สุด และด้วยการกระทำของเขา มันทำให้เมอร์เดอร์นั้นรู้สึกรำคาญ และก็ได้บีบวิญญาณจีโนทิ้งพร้อมกับกระทืบศพไปหนึ่งที และจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นมานั้น มันทำให้ After Fix รู้สึกโศกเศร้าเป็นอย่างมากรวมทั้งมันไปกระตุ้นความโกรธของฟิกยูทีเลยทำให้เธอนั้นได้ตรงไปพูดคุยกับเมอร์เดอร์แซน และฉากก็ตัดไปทางด้านของกลุ่มของอิงแซน ในตอนนี้พวกเขานั้นได้พูดคุยกัน และวางแผนวิธีการที่จะไปช่วยเหลือฟิกซ์พร้อมกับความเข้าใจผิดของฟลาเวอร์เฟลแซนที่มองอันเดอร์เฟลฟิกเป็นเหมือนฟิกของเขาเอง ก็ทำไงได้ล่ะ หน้าตาไม่เหมือนกันเด๊ะๆเลย หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เริ่มต้นแผนการ โดยการชักชวนจีแซนเข้าร่วมกลุ่มด้วย เพื่อที่จะช่วยเหลือฟิกทุกคนกลับมา ซึ่งตอนแรกแซนยูทีที่เริ่มไร้ซึ่งความหวัง เขานั้นรู้สึกท้อแท้กับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น แต่ด้วยความพูดของดีมแซนและอิงแซนที่คราวนี้ดีมกับอิงรอบนี้เป็นพวกที่มาจากแสงสว่างโว้ยอิงแซนได้พูดให้กำลังใจแซนยูทีและให้นึกถึงเรื่องราวเก่าๆที่ผ่านมา นายน่ะเป็นคนที่มาจากจักรวาลคลาสสิก นายน่ะสามารถผ่านเหตุการณ์ genocide มาได้ และนายเองก็มีฟิกซ์ที่ปลดปล่อยนายจากเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยเช่นกัน มันถึงเวลาแล้วที่พวกเรานั้นจะตอบแทนเธอ โดยการช่วยเธอกลับมาให้ได้ แต่ด้วยความหวังของอิงแซนที่มอบให้แซนยูทีเลยทำให้พวกเขานั้นเตรียมพร้อมที่จะเดินทางไปยังโลกของเออร์เลอร์แซน ถ้าถามว่าทำไมอิงมันรู้ได้ยังไง ก็เพราะว่าอิงแซนนั้นได้ใช้มือของตัวเขาเองทาไปยังกระดูกของเฮอร์เลอร์แซนมันเลยทำให้อิงแซนนั้นรู้ได้ทันทีว่าพิกัดของเฮอร์เลอร์อยู่ที่ใด และแล้วพวกเขานั้นก็เริ่มต้นภารกิจข้ามประตูมิติไปยังโลกของเออร์เลอร์แซนและก่อนที่จะเริ่มต้นการออกเดินทางแซนยูทีก็ได้ให้คำมั่นสัญญากับอันเดอร์เฟลฟิกไปว่าเขานั้นจะปกป้องเธอเองและจะช่วยทุกคนออกมาให้ได้และแล้วการเดินทางข้ามมิติก็ได้เริ่มต้นขึ้นก่อนที่ฉากนั้นจะตัดไปทางด้านของเมอร์เดอร์แซนฟลิกที่ได้ยืนอยู่ต่อหน้าเมอร์เดอร์แซนมันได้สร้างภาพหลอนและนึกย้อนกลับไปในอดีตของเมอร์เดอร์ภาพที่ฟิกนั้นกลายเป็นคาร่าและคาร่านั้นได้ฆ่าน้องชายของตัวเขาเองพร้อมกับในใจลึกๆแล้วเมอร์เดอร์แซนก็คิดถึงฟิกของเขาเองเช่นกันก่อนที่เขานั้นจะถูกปลุกโดยฝีมือของเออร์เลอร์แซนที่เรียกสติให้เมอร์เดอร์นั้นกลับมาอีกครั้งและไล่พวกแม่งให้ไปทำหน้าที่ของตัวเองในระหว่างนั้นเองเมอร์เดอร์ก็ได้เดินไปหาเจ้าเฟลแซนอันเดอร์เฟลแซนนั้นได้พบว่าเมอร์เดอร์นั้นได้ฆ่าฟาวี่ของจักรวาลเขาไปเสียแล้วเมอร์เดอร์ได้มอบส่วนหนึ่งของฟาวี่ให้กับเฟลแซนโดยที่มันได้สร้างความรู้สึกวิตกกังวลให้กับเฟลแซนเป็นอย่างมากว่าเขานั้นมาทำอะไรที่นี่สิ่งที่เขาควรทำมันคืออะไรกันแน่เพราะความจริงแล้วเฟลแซนไม่ต้องการที่จะฆ่าใครเลยแม้แต่นิดและฉากก็ตัดไปทางด้านของกลุ่มของอิงแซนที่อยู่ภายในประตูมิติที่กำลังเดินทางไปหาพวกเออร์เลอร์ ink sans ได้นึกขึ้นมาได้ว่าเขานั้นได้พลังใหม่มาจากผู้สร้างนั่นก็คือชุดใหม่และพลังใหม่นั่นเองสำหรับ ink sans ในร่างนี้นั่นก็คือ ink sans ในปัจจุบันของผู้สร้างตัวจริงนั่นเองไม่ต้องห่วงเลยว่า ink sans คนนี้จะเข้าสู่ด้านมืดเหมือนกับใน underverse เพราะคนคนนี้คือ ink sans ที่รับใช้ผู้สร้างอย่างแท้จริงหลังจากนั้นไม่นานพวกเขานั้นก็ได้เริ่มต้นแผนการบุกไปยังโลกของเออร์เลอร์แซน และฉากก็ตัดไปทางด้านของเฟลแซนที่เขานั้นไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อไปเฮอร์เลอร์แซนได้ตะโกนให้เฟลมาช่วยงานเขาหน่อยก่อนที่จะหันไปและพบว่าเฟลแซนนั้นกำลังเหม่อลอยอยู่เฟลในตอนนี้เขานั้นรู้สึกกังวลและคิดมากเป็นอย่างมากว่าจะช่วยเหลือฟิกยังไงเพราะตอนนี้จีโนแซนเองก็ตายไปแล้วเขานั้นไม่รู้ว่าจะทำภารกิจช่วยเหลือฟิกยังไงดีก่อนที่จะถูกเจ้าเฮอร์เลอร์ขัดจังหวะและชวนทะเลาะกันเสียเองในขณะเดียวกันก็ถูกเจ้าแมสแกสเตอร์และเออร์เลอร์แซนเข้ามาขัดจังหวะเสียก่อนเจ้าแมสแกสเตอร์นั้นได้อธิบายแผนการต่างๆที่จะเริ่มขึ้นในต่อจากนี้นั่นก็คือการใช้พลัง Determination ทำลายล้าง AU ทั้งหมดนั่นเองโดยที่พวกฟิกที่ถูกจับตัวมาพวกเธอนั้นไม่รู้มาก่อนเลยว่าพวกเธอนั้นถูกจับตัวมาเพื่ออะไรและในตอนนี้พวกเธอก็ได้ดูแล้วว่าพวกเธอคือส่วนหนึ่งในการทำลายล้างจักรวาลนั่นเองซึ่งพวกเธอนั้นก็ไม่ยอมตกอยู่ในน้ำมือของพวกเขาอย่างแน่นอนจึงได้พยายามต่อต้านการกระทำของพวกเขาจนในที่สุดการยื้อเวลานั้นก็สำเร็จกลุ่มของ ink sans ได้ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในรอบนี้ดีมแซนได้เปลี่ยนร่างของเขาเองให้เป็นเหมือนดีมแซนใน underverse และใช้ธนูเป็นอาวุธและได้เริ่มต้นเปิดฉากการต่อสู้ในรอบนี้เออร์เลอร์แซนได้เปิดประตูมิติเรียกทุกคนกลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งได้มีการแบ่งการต่อสู้เป็นคู่ๆดังนี้ ink sans ในร่างใหม่ได้เผชิญหน้ากับเออร์เลอร์แซนที่เป็นเวอร์ชั่นของ underverse ดีมแซนในเวอร์ชั่นใหม่ได้เผชิญหน้ากับไนท์แมร์จีแซนได้เผชิญหน้ากับแมสแกสเตอร์พาวเวอร์เฟลแซนและสวับพาเวลัสได้ต่อสู้กับอินเซนิตี้แซนและเฮอร์เลอร์แซน ทางด้านของ UT ได้ปะทะกับ Murder แซนยิ่งแกมีเลเวลมากเท่าไหร่แซนคลาสสิกก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น แต่แล้วแต่ละคู่ก็ได้เปิดฉากการต่อสู้ ในระหว่างที่ทุกคนกำลังต่อสู้กันอยู่นั่นเอง ก็ได้มีบางกลุ่มได้แยกตัวไปช่วยเหลือฟิกที่อยู่ในกรงขังบูเบอรี่แซนได้เข้าไปช่วยเหลือคาร่าและฟิกคนอื่นๆ โดยที่เขาเองก็ไม่รู้ว่าจะทำลายกรงได้อย่างไร และในจังหวะนั้นเองเฟลแซนก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาต่อหน้าบูเบอรี่แซนโดยที่เจ้าเฟลนั้นบอกให้บูเบอรี่ถอยไปซะ และอันเดอร์เฟลแซนก็ได้ใช้พลังของเขาเองทำลายกรงขังปลดปล่อยพวกฟิกออกมา ซึ่งมันก็สร้างความรู้สึกแปลกใจให้กับพวกฟิกเป็นอย่างมากว่าทำไมเฟลแซนถึงช่วยเหลือพวกเธอ โดยที่เฟลแซนได้ให้คำตอบพวกเขากลับไปว่า เขานั้นต้องการสานต่อเจตนารมณ์ของจีโนแซนที่ต้องการปลดปล่อยทุกคนให้เป็นอิสระ แต่ก็น่าเสียดายที่เขานั้นไม่สามารถช่วยจีโนเอาไว้ได้ และก็บอกข่าวร้ายให้กับฟิกของตัวเองไปว่าฟาวีของพวกเรานั้นตายไปแล้ว ก่อนที่จะถูกฟิกของตัวเองตบหน้าไปหนึ่งทีเพราะเธอนั้นรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากว่าทั้งที่เฟลแซนสามารถช่วยเขาได้ แต่ทำไมถึงไม่ทำ เฟลแซนก็ตอบไปว่าเขาพยายามแล้ว เขายอมเป็นคนชั่วเพื่อปกป้องฟิกและทุกคนให้ได้ แต่การสูญเสียฟาวีไปนั้นคือความผิดพลาดของแผนการครั้งนี้ด้วยเช่นกัน เมื่อเฟลแซนพูดมาเช่นนั้น มันทำให้ทุกคนนั้นเข้าใจในตัวเฟลแซนมากขึ้น ก่อนที่บูเบอรี่นั้นจะเข้าไปปลอบใจฟิก และแล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดอีกเรื่องหนึ่งก็เกิดขึ้น ฟลิกจากอัสเตอร์เทลหรือก็คือจีโนฟิก เธอนั้นได้ตะโกนให้ฟิกยูทีมาดูในสิ่งที่ไม่คาดคิดนั่นก็คือฟิกจากฟลาเวอร์เฟลเธอนั้นกำลังจะตาย ร่างกายของฟิกนั้นกำลังจะกลายเป็นดอกไม้ และเรื่องราวก็ได้จบลงในหน้า comic ที่ 210 และนี่ก็คือการอัปเดตเรื่องราวในปัจจุบันของเหตุการณ์ The Multiverse Rescue ในที่สุดการต่อสู้เพื่อกอบกู้จักรวาลก็ได้เริ่มต้นขึ้น โดยที่ในตอนนี้ink sans ได้กลับมาในร่างของink sans ในปัจจุบัน ที่ผู้แต่งตัวจริงนั้นได้เขียนร่างใหม่ให้กับink sans ซึ่งไม่ต้องห่วงเลยว่าอิงคนนี้จะเข้าสู่ด้านมืด และพวกเราก็มารอดูกันว่าink sans ตัวจริงนั้นจะได้เผชิญหน้ากับink sans ด้านมืดได้หรือไม่ ซึ่งเอาจริง ๆ มันไม่น่าเจอกันได้นะเพราะแม่งอยู่คนละส่วนของ AU เลยink sans ตัวจริงในปัจจุบันเขานั้นอาศัยอยู่ในมิติที่ว่างเปล่าเหมือนกัน แต่แม่งก็เป็นคนคอยทำหน้าที่ในการสร้างสรรค์และซ่อมแซม AU ส่วนink sans ที่เข้าสู่ด้านมืดที่อยู่ใน underverse เขานั้นกำลังทำภารกิจร่วมกับเอ็กแกสเตอร์ในการยึดจักรวาล UT ให้ได้ เอาล่ะ นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของจักรวาล underverse และการพูดคุยกันท้ายคลิป ขอขอบคุณที่รับฟังจนจบ GGWP Good Game Will Play บอกเลยว่า comic เรื่องนี้แม่งยาวจัดๆ เพราะฉะนั้นลงคลิปช้าอย่าว่ากันก็แล้วกัน bye.